ตำไหลบัว กุ้งสดพี่น้อง เอา นั่น <laughs> ลองเบิ่งนะพี่น้อง บ่เคยกินดอก เป็นจังซี่แหละครับ บ่กินได้ ก็ถือยังจ่ากวางเหรอพี่น้อง
ออกเดินทางก้าวย่ำไป ออกเดินทางไกลแสนไกล
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่านะครับ จ่ากวางชาแนลครับพี่น้อง มามาพี่น้อง มื้อนี้เอามาลองเบิ่งครับ <laughs> ตำไหลบัว กุ้งสดพี่น้อง เอา นั่น <laughs> ลองเบิ่งนะพี่น้อง บ่เคยกินหรอกครับ ไหลบัวก็ได้ สมัครซื้อกำแพงแต่ผู้พี่น้อง กำละตั้ง 20 บาท มีอยู่ห้าก้านพี่น้อง นั่น โห ดู โอ้ย ฝนกะสิตกใส่ ห้อมหัวจ่ากวาง ดำมืดตึ๊ดตื้อพี่น้อง ข้างหลังเห็นบ่ครับ มืดตึ๊บ <laughs> เอา ผักขะแยงเนี่ย ผักกูด ผักประจำซ่อง หมากลิ้นฟ้า อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อย อย่าบอกหลายพี่น้อง <laughs> ฝนที่ตกใส่จ่ากวางนะพี่น้อง มา มา นำกุ้งก่อนพี่น้อง สองโตมัดใส่กัน สีสันบ่ต้องเป็นห่วง <laughs> ฝนติดตกห้ำหัวจ่ากวางเด้อพี่น้องเอ้ย มาแรงๆ เป็นจังซี่แหละครับ ผักขะแยงก่อน หวบผักขะแยงก่อน กรอบดีครับ ขนาดพี่น้อง หอมใบเลื่อยนิดหน่อย แน่ ผู้กินได้ ก็ถือยังจ่ากวางเหนือพี่น้อง ผู้กินบ่ได้ ก็ที่ เกิดอาการมันก็บอกว่ามันกินมันแห้งเนาะ แต่ว่า จ่ากวางเหนือ กินได้ครับพี่น้อง มันขมพอดีครับ นาน สัญญาณเตือนอันแรก ลมมา มันหายากบ่เนาะ มันก็เลยทรงสิแพงๆ ถ้ามันแถวจ่ากวางตอนนี้นะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ฝนจะตกประมาณ 2-3 เทื่อครับ มันน่าจะอยู่ ใกล้เขื่อนมั้งพี่น้อง มันบ่ได้เห็นง่ายๆนะพี่น้องพี่น้องเพิ่นสิเอา น้ำตลาดเพิ่นสิเอาไหลบัวมาขายนะพี่น้อง เอา กุ้ง แม่บ้านเอ่ย <laughs> แม่บ้านจ่ากวง เพราะเป็นอย่างคือเอิ้นแม่บ้านเด้ครับเพราะว่า เอิ้นแม่บ้านแม่เรือนเนาะพี่น้อง แต่ว่าขันเก่าซ่องก็สิเอิ้นสาวลุงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องคอมเมนต์พี่น้องคือเอิ้นแม่บ้านว่าซั่น เอิ้นเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นเคยผู้เพิ่นคอยดูแล กับข้าวกับน้ำ ให้จ่ากวงพี่น้อง พี่น้อง ปึ๊บ <laughs> กล้องมันปรับซื่อๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ ปึ๊บ มืดปึ๊บ มาแล้วครับพี่น้องครับ เอาเบิดพอดีครับพี่น้องตำไหลบัวกุ้งสดเทื่อแรกของจ่ากวาง โอ้แซ่บคักกินแข่งกันกับฝนพี่น้อง <laughs> ข้างหลังก็ไหลมา ไหลมากับตะนายหมดเสียงบูบาบบูบาบมาแล้วพี่น้องครับเอาไว้ทำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เขามาติดตามรับชมช่องจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับจ่ากวางก็หาเมนูนะครับสรรหาเมนูแซ่บๆมาฝากพี่น้องนะครับ ทุกๆมื้อนะครับบางทีก็เป็นเมนูบ้านเฮาเนี่ยบางทีก็เป็นเมนูพี่น้องแนะนำมาเนี่ยเนาะ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับที่จ่ากวางไปพบไปพ้อมา เอาตั้งแต่คิดได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนสิมาน้ำตากะไหลเป็นทางด้วยความเผ็ดเนาะพี่น้อง เอาไว้เท่านี้แหละพี่น้องครับพบกันใหม่ครับขอบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ
อาดุลลู